สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้เราก็มาตามหาซื้อเหล็กนะครับ อยู่ในปราสาทสุรินทร์ นี่นะ เราจะมาเอาเหล็กไปทำคอกรถ นี่ครับเหล็กตัวนี้เลย อันนี้คานเขาก็ขายนะครับ NPR 150 น็อตขาดตัวหนึ่ง คาน6รูครับ 4,000 ใครสนใจครับติดต่อมาหาผมเลยนะ เดี๋ยวพามาเอาครับ สวยครับ ดำดินอะ เอาไปตัดดัดแปลง โอ้รถตู้เออย่างเท่เลย มีรถตู้แอร์ด้วย ทำเองเหรอ หรือว่ายังไง
พี่เขาให้ช่างที่ไหนครับ
โอ้ เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้โห C7 กันชนเลด แก้วแชล่มสุรินทร์ นี่ครับรถ โอ้อย่างเท่เลย เดี๋ยวดูหน่อยรถ โอ้โห FC นี่เราจะทำท่อแบบนี้ครับ ใส่เจ้าแคนเตอร์นะ ผมว่าจะทำแบบนี้แหละ อันนี้เขาเป็นตัวเอส คันนี้ก็ดำ ดำช่วงยาวครับ มีสองคัน อันนี้ก็ดูโทร โอ้โห ไปเดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อนนะครับ